สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งการรีวิวหนังที่ไปดูมาแล้ว EP 3 EP นี้จะมารีวิวหนังเรื่อง The Meg 2 มีสปอยนิดๆนะ ก็ต้องย้อนกลับไปที่ภาคแรกแป๊บหนึ่ง เนื้อเรื่องก็ประมาณว่า นักวิทยาศาสตร์ไปสำรวจใต้พื้นมหาสมุทร แล้วก็ไปรู้ว่ามีใต้พื้นมหาสมุทรมันมี พื้นที่ที่สามารถลงไปได้อีก แล้วก็มีสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์ ที่ไม่เคยเห็นบนโลก ไม่เคยเห็นในการสำรวจมหาสมุทรส่วนไหนของโลกมาก่อน แล้วก็มีฉลามโบราณเป็นเมกะโลดอน มาจู่โจม ทำให้ยานเสียหาย นักวิทยาศาสตร์กลุ่มนั้นก็ติดอยู่ ใต้พื้นใต้ชั้นนั้นน่ะ ชั้นมหาสมุทรนั้นน่ะ แล้วก็ให้พระเอกไปช่วย แล้วก็มีการต่อสู้กัน ฉลามหลุดออกมาแล้วก็มาไล่ทำร้ายคนมาโจมตีมนุษย์ แล้วก็เป็นการออกไปสู้ฉลามสุดท้ายก็ปราบได้ ก็จบตรงนี้ พอมาเป็นภาค2ก็เนื้อเรื่องก็เหมือนเดิม แต่เนื้อเรื่องคล้ายกันก็คือ มีการส่งสำรวจไปสำรวจ ชั้นนี้อีกแล้วไปสำรวจชั้นนี้โดยทีมนักสำรวจชุดใหม่ กับผู้บริหารชุดใหม่ แล้วก็เหมือนจะมีเทคโนโลยี อื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมา แต่ว่า ก็มีกลุ่มเหมือนจะเป็นพวก ไม่เชิงผู้ก่อการร้ายแต่เป็น เหมือนเป็นการทุจริตของคนในองค์กรนั่นแหละ ที่ว่าส่งทีมอีกทีมหนึ่งมาขโมยผลงานของเพื่อนร่วมงานอะไรมาเนี้ยของหุ้นส่วนอะไรมาเนี้ย แล้วก็ เกิดการ ผิดพลาดต่อสู้กันจน กลุ่มพระเอกต้องเอาตัวรอด ออกมาให้ได้ก็ หาทางออกมากันสุดท้ายก็ออกมาจนได้ แต่เกิดปัญหาว่าไอ้ชั้นที่ว่ากั้นระหว่างพื้นมหาสมุทรปกติกับ ไอ้ที่อยู่ข้างล่างน่ะมันนั้นเปิดออกทำให้มีสิ่งมีชีวิต ข้างล่าง ออกขึ้นมา ที่ต้องใช้คำว่าสิ่งมีชีวิตจากข้างล่างขึ้นมาก็คือมันไม่ได้ออกมาแค่ไอ้ ฉลามเมกะโลดอนอย่างเดียวแต่ว่ามันมีปลาหมึกออกมาด้วย ก็น่าจะเห็นกันจาก ตัวอย่างแล้วมั้งเนาะปลาหมึกก็พูดเลยกัน มีปลาหมึกออกมาด้วยแล้วก็ ออกมาโจมตีมนุษย์ เนื้อหาส่วนใหญ่มันจะไปหนักทางการ เอาตัวรอดจากใต้ชั้นพื้นมหาสมุทรกับการที่เอาตัวรอดจากกลุ่มวายร้ายนี้ซะเยอะมากกว่าที่ว่าจะสู้ฉลามเหมือนภาคที่แล้ว ภาคนี้ก็เลยจะเห็นว่า ไม่ได้เน้นไปที่การเอาตัวรอดจากการถูกฉลามโจมตี สุดท้ายก็เอาชนะ ฉลามได้ฉลามที่ออกมาจาก พื้นมหาสมุทรนั้นน่ะ แล้วก็ เอาชนะพวกแก๊ง วายร้ายนี้ได้ ทีนี้มาพูดถึง รายละเอียด แต่ละอย่างก่อนเอาทีละส่วนก่อนเริ่มแรกเริ่มเรื่องก่อน พระเอก ก็เหมือนไปทำงานให้ กลุ่มพวก อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแบบเนี้ย เหมือนภาคแรกเลยภาคแรกก็ไปอยู่ ท่าเรือไปอยู่เป็นช่าง แล้วถูกตามมาช่วยภาคนี้ก็เหมือนกันพระเอกก็ มีคนมาตามให้ไปช่วย ด้วยงาน แล้วก็ได้ไปเจอกับพวกกลุ่มวายร้ายกลุ่ม ไปเจอเพื่อน ที่รู้สึก ก็รู้ข่าวบ้างแต่ว่าก็ที่รู้สึกแบบ มันเฟลหน่อยก็เพราะว่า นางเอกเปลี่ยน ภาคนี้เหมือนจะไม่มีนางเอก ที่เป็นแบบเอกหลักเลยอะเหมือนจะเป็นตัวละคร ตัวเอกมากกว่าไม่ใช่นางเอกแต่ต้องเรียกว่าเป็นตัวเอกมากกว่า ก็เลย รู้สึกว่าไม่มีนางเอก เหมือนบทสำคัญจะไปอยู่ที่ตัวเด็กผู้หญิงจากภาคแรก แล้วก็มีการบอกว่านางเอกเสียชีวิตไปแล้ว แต่ก็มีน้องชายนางเอกมาอะไรประมาณนี้ให้เรารู้สึกว่ามันมีความเกี่ยวพันกับภาคแรกอยู่หน่อย ส่วนเพื่อนพระเอกก็โอเคก็ เข้ามาเติมสีสันให้เนื้อเรื่องได้สนุกดี สองคน จากภาคที่แล้ว ก็ทำให้มันไม่ดูไม่หนังไม่น่าเบื่อเพราะว่าถ้ามีพระเอกอยู่เด่นคนเดียวมันก็จะ ดูแบบทื่อๆไปหน่อยแต่พอมี พวกแก๊งเพื่อนพระเอกมา ด้วยก็จะ ดูมีสีสันดูมี ความสนุก หลายรสชาติหน่อยมีทั้งบู๊มีทั้งตลกขบขันเล่นมุกอะไรกันประมาณเนี้ยก็ ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ไม่ต้องแบบ คือไม่ต้องตื่นเต้นกับการเราต้องจะเจอฉลามตอนไหนฉลามจะโผล่ตอนไหนจะมี jump scare จากฉลามเมื่อไหร่อะไรเงี้ย แล้วก็มีพวกวายร้ายมาสร้างมิติทำให้แบบสเกลหนังมันดูกว้างขึ้นไม่ใช่แค่ คนสัตว์สู้กันแต่ว่ามีแบบเรื่องของ การชิงดีชิงเด่นการ แย่งผลประโยชน์กันอะไรประมาณนี้ แล้วก็ ให้นางเอก ให้ตัว เอกที่เป็นเด็กที่เป็น น้องชายนางเอกจากภาคที่แล้วให้มีบทบาท แต่ตรงเนี้ยมันติดอย่างหนึ่งก็คือพยายามแบบ ไอตัวน้องชายนางเอกจากภาคที่แล้วเนี่ย ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องยัดบท พยายามเสียสละพยายามพลีชีพ อยู่ตลอดมันดูเยอะไปหน่อยมันดูเยอะไปหน่อยแต่ว่า ถ้าไม่คิดมากก็ดูได้ส่วน เด็กผู้หญิงที่ตอนนี้โตแล้วเนาะ ก็น่ารักดีแต่ว่า เหมือนจะ ยิ่งโตก็ยิ่งแบบ รู้มาก ไอ้มุกที่ โต้มุกที่ว่าคุยโต้ตอบกันในภาคที่แล้วระหว่างเด็กกับพระเอกเนี่ยภาคนี้จะดูใส่เยอะมาอีก เหมือนว่าพอเด็กโตขึ้นก็จะมีคำพูดมากขึ้นอะไรมานี้ ส่วน ตัวร้ายก็ตอนแรกก็ดูอยู่ว่าใครหน้าคุ้นอ๋อนักแสดงคนนี้มาจาก หนังเรื่องผีชีวะภาค2ที่เล่นเป็นจิลวาเลนไทน์อ่ะก็ว่าอยู่ไม่น่าคุ้น แต่ดูบท จืดมากเลย จืดมากเลยเมื่อ เทียบกับแบบคนเคยเล่นเป็นจิลวาเลนไทน์มาเนาะความที่เราชอบส่วนตัวด้วย แล้วก็ ให้น้ำหนักไปที่ตัวผู้ร้ายผู้ชายมากกว่าที่ จะตายก็ไม่ตาย มาแบบดุสุดท้ายก็แบบ ตายอะไปง่ายอะไรเงี้ย ภาคนี้ก็มีหลายช็อตที่ว่าแบบบางทีก็ง่ายไปหน่อยเหมือนภาคที่แล้วอ่ะ ภาคแล้วตัวประธาน ของไอ้ ศูนย์วิจัยนี่ก็ แบบตาย ไม่ค่อยมี impact เท่าไหร่ภาคนี้ก็เหมือนกันมันดู ภาคนี้ดูออกจะตายเวอร์ไปหน่อย spoil เลยตายเวอร์ไปหน่อย คือก็รู้แหละว่าสุดท้ายก็ต้องตายแต่ว่ามันดูว่า ตายงี้เหรออะไรเงี้ย แล้วก็ จบจาก สู้กับตัวร้ายเสร็จก็กลับไปสู้ฉลามต่อ วิธีการฆ่าฉลามเนี่ย จะบอกว่า มัน create มาได้ระดับหนึ่งแต่มันก็เกินจินตนาการเกินไป แบบพระเอกคนเดียวไปไล่เก็บฉลาม3ตัวมันดู โอเวอร์ไปหน่อยคือถ้าเราไม่คิดว่ากับการ ยึดหลักความจริงหรือว่า อิงตามความเป็นจริงอะไรเงี้ยเราก็ดูได้แต่ถ้าเป็นคนที่รู้สึก โหทุกอย่างจะต้องมีหลักการรองรับเนี่ยมันก็จะดูเวอร์ไปหน่อย คนคนเดียวขี่เจ็ตสกีไปปราบฉลาม3ตัวมันดู ไม่ค่อยน่าเชื่อเท่าไหร่แต่ก็ดูเอามันนะดูได้ ส่วน ไอ้สัตว์ประหลาดที่ออกมาเนี่ย ตัวคิดว่ามันน้อยไปหน่อยที่อยากให้มีตัว มีอะไรอะตอนนี้มันมี เมกาโลดอนออกมา3ตัวใช่ไหม แล้วก็ปลาหมึกตัวหนึ่ง อยากให้มีอะไรมากกว่านี้ เนาะคือไอ้โลกไทโมคลายข้างล่างเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันคือมันมีอะไรบ้างมัน มีวงจรชีวิตกันยังไง สภาพแวดล้อมเป็นยังไง มีตัวอะไรอยากจะรู้มันมีตัวอะไร ที่น่าสนใจมากนอกจากปลาหมึกกับฉลามเพราะว่าเอาจริงแล้วปลาหมึกเนี่ยเราก็เห็นมาตั้งแต่ภาคแรกแล้ว แล้วก็ฉลามใช่ไหม ในทะเลมันควรจะมีอะไรอีก ปู ปลาแปลกๆหรือว่า แมงกะพรุนหรือว่าสัตว์แปลกๆอะไรพวกนี้ที่เราเคยดูสารคดีแล้วว่าเห็นว่ามีอยู่ใต้พื้นทะเลใต้พื้นมหาสมุทรเหมือนที่เราดูในสารคดีอ่ะ คิดว่าถ้ามีภาคต่อน่าจะ ผู้กำกับน่าจะใส่ตัวอะไรแบบประหลาดๆขึ้นมาอีกปลาดาว หอยเม่น <laughs> อะไรเงี้ย ก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีภาคต่อหรือเปล่านะเพราะว่า ถ้าทำก็ดีทำก็ดูไม่ทำก็ไม่เป็นไร มันหนัง คนสู้กับสัตว์ประหลาดเงี้ยมันอะไรก็ได้ดูเพื่อความบันเทิง แต่ที่รู้มาในหนังสือมันมีหลายหลายเล่มนะหลายภาคนะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเอามาทำหรือเปล่า ไม่ได้อ่านหนังสือหรอกแต่ว่ารู้ว่ามีหนังสืออยู่ เขาทำมาจากหนังสือเหมือนหลายๆเรื่องอ่ะ เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เหมือน เพอร์ซี่แจ็คสันอะไรพวกเนี้ยทำมาจากหนังสือแต่ว่า ไม่รู้ว่าเนื้อหาในหนังสือมันมีอะไรเหมือนในหนังไหม ก็ รวมๆแล้วก็สนุกดี ดูได้เป็นหนังที่ดูได้ไม่ใช่หนังเกรดบีซเดียวเพราะว่าทั้งฉากทั้งภาพทั้งเอฟเฟกต์ดูก็ดูอลังการดีแต่ว่าความที่ ไม่ได้เน้นไปที่ตัวเมกาโลดอนเหมือนภาคแรกไงภาคแรกเมกาโลดอนรู้สึกว่ามันดูแบบยิ่งใหญ่อลังการน่าเกรงขามน่ากลัวดูขนลุกลึกลับแต่ภาคนี้มันดูเหมือนแบบ เหมือน กึ่งๆเอาเกือบๆจะตัวประกอบของหนังเลย หนังจะเล่าไปทางเรื่องของคนกับคนที่ มีความขัดแย้งกัน ต่อสู้กันแย่งชิงอะไรบางอย่างกันมากกว่า หนังก็เลยจะ โฟกัสไปที่ฉลามน้อยไปหน่อย ขนาดมีปลาหมึกเพิ่มขึ้นมาเนี่ยยังดูแบบเหมือนบทน้อยเลย คือเรารู้เลยปลาหมึกก็โดนแน่ๆไงก็โดนแน่ๆเราไม่โดนคนก็โดนฉลามเนี่ยแต่ว่า ก็ บทมันไม่มีอะไรแบบ ขนาดเป็นฉากที่ต้องแบบลุ้นว่าจะช่วยตัวเอกในเรื่องได้ไหมสุดท้ายก็รู้อยู่แล้วว่าต้องช่วยได้แหละแต่ว่า หนังมันไม่ได้ทำให้ ปลาหมึกดูน่าเกรงขามเลยไม่ได้ทำให้ฉลามดูน่า กลัวเท่าไหร่เลยเพราะเราเหมือนเรา รู้แล้วพระเอกต้องชนะแต่ว่ามันน่าจะใส่ให้แบบมีภารกิจที่พระเอกต้องทำแบบว่าก่อนหรือว่าระหว่างที่ต้อง ทำไปด้วยสู้ฉลามไปด้วยอะไรเงี้ย ให้มันเกิดความยากให้พระเอกดูมีความแบบ เก่งกาจหน่อยหรือว่ามีความแบบ อึดหน่อยทนหน่อย ไม่ใช่เก่งอย่างเดียวเก่งโดดๆเก่งกว่าฉลาม3ตัวอีกอะไรเงี้ยสรุปก็เป็นหนังที่ดูได้นะ คะแนนก็ เอาไป 6 7นี่แหละ เพราะว่าไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องเนื้อเรื่องอยู่แล้วเพราะว่า เดาได้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าจะต้องเป็นแบบไหนไหนเริ่มต้นจากอะไรไปถึงไหนระหว่างเรื่องเกิดอะไรขึ้น พระเอกลงเอยยังไงสุดท้ายฉลามหรือว่าตัวสัตว์ประหลาดมีบทสรุปยังไงพอเดาได้อยู่แล้ว นั่นแหละ7คะแนน ก็เป็นหนังที่แนะนำอีกเรื่องนึง ใครไม่รู้จะดูอะไรก็ ดูซะก่อนจะออกจากโรงนะครับผมก็ ขอจบแค่นี้สวัสดีครับ